พาคุณผู้ชมไปที่โคราชค่ะ มีเหตุการณ์ผู้ป่วยเขาเมาอาละวาดเข้ามารักษาตัวในโรงพยาบาล แต่ปรากฏว่ามีอาการคลุ้มคลั่ง ยกเท้าเตะเจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉิน มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะ ชายคนนี้เมาแล้วก็ได้รับ อุบัติเหตุมาค่ะคุณผู้ชม ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็จะไปช่วยนะคะ แต่ด้วยความเมาของหนุ่มคนนี้ ก็เลยแสดงท่าทีแบบนี้โอ้โห
โอ้โห
ยกเท้าขวาฟาดไปที่เจ้าหน้าที่ถีบไปที่เจ้าหน้าที่นะคะ
ครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งท่าน พยายามที่จะเข้ามาช่วยควบคุมสถานการณ์แต่ปรากฏว่าก็ยังไม่หยุดคลุ้มคลั่งนะคะ
โอ้ เนี่ย
ยังยกเท้าขวาข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งไปถีบเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ชายที่เข้ามาช่วยอีกทีนึง
ครับ
โอ้ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมานะคะ
โอ้โห
ถึงอาละวาดได้ขนาดนี้คุณผู้ชม
ผมว่าเจ้าหน้าที่ต้องหลบนะเพราะว่าเตะเนี่ยแรงพอสมควรถ้าเกิดโดนเข้าไปเนี่ยผมว่า
ค่ะ โอ้สลบได้นะ
สลบได้นะ
สลบได้แล้วแบบฤทธิ์คนเมาอ่ะเขาทำด้วยความที่ไม่มีสตินะคะเห็น
เนี่ยเจ้าหน้าที่พยายามไปปลอบนะแบบใจเย็นๆใจเย็นๆพยายามตบ้ไหล่ไม่ฟังนะไม่รู้เรื่อง
โอ คือไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่นะคือเจ้าหน้าที่พยายามที่จะเข้าไปช่วยนะคะแต่ว่าทำไมถึงทำแบบนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะเจ้าหน้าที่เวรเปลห้องฉุกเฉินบอกว่าเมื่อคืนนี้เวลาประมาณ 2:00 รถกู้ภัยได้นำตัวผู้ชายรายนี้เนี่ยซึ่งประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกแล้วก็พามาที่โรงพยาบาลคือลักษณะอาการของเขาอยู่ในอาการมึนเมาโดยเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวผู้ป่วยนอนเปลเข็นมาที่ห้องฉุกเฉินระหว่างที่อยู่ในห้องฉุกเฉินเนี่ยผู้ป่วยก็ได้เกิดอาการคลุ้มคลั่งอาละวาดด่าทอและพยายามทำร้ายร่างกายนะคะเจ้าหน้าที่โดยการใช้เท้าของเขาเนี่ยแหละเจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามที่เข้าไปพูดจาเกลี้ยกล่อมจนกระทั่งผู้ป่วยสงบสติอารมณ์ลงแพทย์และพยาบาลถึงจะสามารถทำการรักษาได้ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะอนุญาตกลับบ้านนะคะ
โดนอุบัติเหตุมา แล้วมีอาการ เมา พอเอาเข้าห้อง เข้าการรักษาแล้วทีนี้คนไข้เริ่มมีอาการโวยวายครับไม่พอใจในเรื่องที่พยาบาลเข้าไปซักถามประวัติ ก็ออกแนว เตะพยาบาล โชคดีครับที่ว่าเจ้าหน้าที่หลบกันทันนะ
เคราะห์ดีเหลือเกินคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เขาหลบกันทันนะคะคือแค่เข้าไปซักถามประวัติเนี่ยเพื่อที่จะถามว่าอาการเป็นยังไงเป็นใครที่ไหนแต่ไม่พอใจอ่ะ
เจ้าหน้าที่เขาจะไปช่วยคุณน่ะคุณหัวแตกแต่คุณเมาแล้วคุณมาเตะเจ้าหน้าที่แบบนี้นะฮะ
โอ้เมาเป็นเหตุสังเกตได้นะคะคุณผู้ชมซึ่งหลังจากเกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลก็ได้เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมาแล้วด้วยนะคะเพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนไข้รายนี้ต่อไปค่ะ
ครับก็จะได้เข็ดหลาบนะครับเป็นบทเรียนกันต่อไปดื่มอะไรก็เอาแต่พอดีแล้วกันนะครับ